ด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นแอปที่มีชื่อว่า UwUFU นะครับผมเราจะมาเล่น ฮีโร่ rov ถ้าสองตัวนี้สู้กันใครจะชนะนะครับผมเรามาเล่นกันเลย เราจะเล่นสามสิบสองคู่นะครับผมมา เริ่มกันเลยลิกเตอร์กับไวโอเลตเหรอ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่า ลิกเตอร์ว่ะ ถ้าไวโอเลตแรงอะผมไม่ว่าแต่ ผมยังผมว่า เอาผมว่าลิกเตอร์ชนะลิกเตอร์ไป ฮอดัมกับ เทน มันก็แล้วแต่ว่า สองตัวนี้อยู่กับ carry ตัวไหนแต่ผมคิดว่าเทนนะถ้า ดันสวยอะ บ้าตายเลยนะเว้ยผมว่าเทน ไบกับ นี่ผมไม่รู้ชื่อนะแต่ผม รู้ว่ามันโดน buff มานี่แหละ ไบ ผมคิดว่าไบอะโหดกว่า เราไปเร็วเลยแล้วกัน แอนเลกับคุยกดคิวกดอยู่แล้ว เอเน็ตจะทำอะไรได้ อารูอินกับไฮยาเตะ ไฮยาเตะมันตัว late อะอันนั้น อารูอินสามารถเกิดก่อนไฮยาเตะได้ไฮยาเตะก็ จบนะ แต่ ความคิดเห็นส่วนตัวผมคิดว่าไฮยาเตะ แรดกับอาญาแอดวีไม่ชอบแรด แต่อาญาผมว่ามันจะทำอะไรนะนอกจากเอา เอส คิว ไปล้างคนอื่นใช่ไหม แรดอะ อีชากับเลมะ อีชาอยู่แล้วครับ เต็มเกลื่อนเต็มเซิร์ฟเลยครับตอนนี้ระบาดเต็มเลย เกรซกับ อะไรเนี่ยวีล่า เกตและป่วนป่ามันจะ เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากแต่วีล่าแรงอ่ะเออดอกเวทนะนะ
อืมไม่จุ่มหน้าเลย
เอ่อปู่ไฟกับด้วง ผมคิดว่าด้วงสองคือสองตัวนี้มันก็แรงไม่เหมือนกันนะครับด้วง จะแรงในช่วง late late ปู่ไฟก็จะกลางเกม late game บ้างนะครับผม แต่ส่วนตัวนะ ถ้าด้วงโดดทีเดียวตายแล้ว อืม คิวเรนกับทาร่า คิวเรนพุ่งเข้าไปข้างหลังทาร่าแล้วทาร่าไม่รู้ตัวเนี่ยก็จบเลยนะแต่ถ้าทาร่ากด skill ulti มันก็ เพราะผมว่าคู่นี้สูสีว่ะแต่ ผมว่าคิวเรน <coughs> คามินศูนย์ เอลลันดอร์กับยานตัวพีคทั้งสองตัวนะครับผมเนี่ย แต่ถ้าเราเอาแค่การเดินเกมเอลลันดอร์อ่ะ เป็นตัวที่เกิดแล้วเกิดเลยอย่างแต่ต้องมีสิบสองก่อนนะแล้วก็มีของจะค่อยล้ำได้ ผมว่าเอลลันดอร์ เอลลันดอร์มี skill พี่เยอะอะ คิกซี่กับสกัด คิกซี่ครับลูก จี เอ็ม ดาซี่กับโอเมน ดาซี่เนี่ยมันจะมี skill ที่สามารถดึงเรากลับมาได้ใช่ไหม แต่โอเมนมันก็มี skill ล็อกอะ มันก็แล้วแต่จังหวะป่ะ แต่ ผมให้โอเมนว่ะ ราวิลกับรูอีราวิลอยู่แล้วครับผม แวนเฮลซิงกับกบแวน ฮีโร่เมตา รอบสิบหกแล้วนะครับผมจะคัดตัวละ ล็อกซี่ผมว่าล็อกซี่ ใครคิดเหมือนผมบ้างล็อกซี่ รอบแปด ลาวิลกับ อะไรเนี่ยเลกเตอร์ ผมว่าถ้าลาวิลกด ulti แล้วมันไปโดนเลกเตอร์มันมัน stun ยาว แล้วจังหวะนั้นอะ ลาวิลจะสามารถ ยิง เลกเตอร์ให้ตายได้ครับผม แต่มันก็แล้วแต่จังหวะผมว่าลาวิล ลาวิลตอน ต้นเกมมันจะไม่แรงกว่านี้นะ คิกซี่กับแวนเราเราจะจังหวะนะผมว่า คิกซี่
เออเด็กๆเอาคุยกับแม่ป้า
หนึ่งครับ อีชากับเทน ผมว่าอีชานะเออ ไฮยาเตะ กับ วีล่าผมว่าวีล่าวีล่ามี skill stun กด ulti ที่ไฮยาเตะละลาย คิวเลนกับโอเมนผมว่าคิวเลนว่ะ คิวเลนมันแรงอ่ะเออ เอรันดอร์กับไบค์ ผมว่าเอรันดอร์ถ้าไบค์ skill ไม่โดนก็จบ เอรันดอร์มันเกิดแล้วเกิดเลยเว้ยไบค์มันยังพอ สู้ได้ไงแต่ถ้าเอรันดอร์ใครเล่นช่ำๆนะมันจะพิ้วมากผมว่าเอรันดอร์ คิวกอดกับแรด ถ้าแรดเชิงหนา คิวกอดไม่ไม่ทำเลยนะ skill สอง skill หนึ่ง ulti stun ยาวๆครับผมว่าแรด โอเคจังหวะนี้ด้วงกับล็อกซี่ผมว่าด้วงครับ โอเคหนึ่งในสี่ละ ลาวิลกับวีล่าผมว่าวีล่าว่ะวีล่ามันตัวลายๆอ่ะเออ เอรันดอร์กับคิวเลนแล้วแต่จังหวะครับผมแต่ถ้าเอรันดอร์สามารถ หลบคิวเลนได้ก็ถือว่าดีนะผมว่าเอรันดอร์ เออคิกซี่กับอีชา ถ้าคิกซี่แรงหน่อยยก skill สองตายเลยนะเออว่าคิกซี่วะเออ ด้วงกับแรด ถ้าด้วงไม่โดนไถก็ถือว่าโชคดีนะผมว่าด้วง ครับหนึ่งในสองด้วงกับเอรันดอร์ผมว่าเอรันดอร์เอรันดอร์สามารถหลบ skill ดวงของด้วงได้ วีร่ากับคิกซี่คิกซี่วะเออ มาแล้วเอรันดอร์กับคิกซี่ เออเออ อ่า ถึงคิกซี่ก็จะเป็นลูก จี เอ็ม แต่ เอรันดอร์